บ้านเคนหน่อยนิวยอร์กบินพาภรรยาข้ามทวีปไปโลกที่ไม่หลับไหลบ้านที่นิวยอร์กเคนธีรเดชหลังอยากให้ลูกทั้งสองคนเรียนต่อที่เมืองนอกมากกว่าไทยเป็นครอบครัวสุขสันต์ไม่เคยห่างกันไปไหนไกลสำหรับบ้านของวงพัวพันธ์ที่ช่วงนี้เด็กๆได้เวลาปิดภาคเรียนสั้นๆหนึ่งเดือนคุณพ่อคุณแม่เคนธีรเดชกับหน่อยบุษกรก็ไม่รีรอช้ากระเตงลูกชายสองคนน้องคุณและน้องจุนบินข้ามทวีปไปท่องโลกกว้างณเมืองที่ไม่เคยหลับไหลมหานครนิวยอร์ก ทันทีที่ละครนางร้ายที่รักลาจอไปปุ๊บงานนี้ก็ทำให้บ้านประสบความสำเร็จกันซะหน่อยแล้วล่ะค่ะทริปนี้นับว่าเป็นทริปครอบครัวของจริงเพราะว่าไม่จะไปไหนมาไหนก็จะมีเพียงสี่คนเท่านั้นออกตระเวนเยี่ยมเพื่อนเก่าเพื่อนสนิทที่อาศัยอยู่ที่โน่นเรียกได้ว่าชาร์จพลังเก็บไว้มาลุยงานแล้วก็เดินหน้าเรียนกันต่อล่าสุดเคนธีรเดชกับหน่อยบุษกรยังคงใช้เวลาพักผ่อนที่อเมริกาต่อคราวนี้บินข้ามฝั่งไปอยู่ที่นครซานฟรานซิสโกอีกทั้งยังกระเตงลูกชายน้องคุณและน้องจุนเที่ยวไปทั่วเมืองแม้ว่าสภาพอากาศตอนนี้จะเริ่มหนาวเย็นลงแล้วในช่วงฤดูใบไม้ร่วงแต่ก็ยังได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีขอเก็บภาพประทับใจเที่ยวทริปสี่คนพ่อแม่ลูกพอประเดี๋ยวประเดี๋ยวแป๊บๆเด็กน้อยก็จะกลายเป็นเด็กหนุ่มเวลาช่างผ่านไปเร็วจริงๆเลยล่ะค่ะคุณหน่อยได้เล่าให้ฟังอีกว่าทุกปีจะไปพักผ่อนกันยาวประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ที่บ้านในญี่ปุ่นอยู่เมืองเซนิโกะซึ่งบ้านหลังนี้เป็นความฝันอยากมีบ้านเล็กๆที่ญี่ปุ่นของคุณเคนเช่นกันเคนเขาจัดการคุยหมดเองทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องบ้านเรื่องเฟอร์นิเจอร์อย่างที่เขาบอกเคนเขาชอบเรื่องบ้านมากๆค่ะแต่บ้านที่ญี่ปุ่นก็สามารถออกมาในสไตล์เดียวกับที่เขาใหญ่ได้เลยหัวเราะ เพื่อนก็แซวๆกันว่าบ้านนี้เหมือนเขาใหญ่เลยเปลี่ยนแค่ลูกคนละเขามีหิมะมีบรรยากาศเพิ่มเติมและเมื่อพูดถึงบ้านที่เซนิโกะพระเอกของเราก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเปิดภาพให้ดูตามที่ทุกคนขอร้องซึ่งพอเห็นแล้วทุกคนต่างก็ลงเห็นว่าคล้ายคลึงกับบ้านที่เขาใหญ่จริงๆแต่ยามที่หิมะโรยตัวมาปกคลุมบ้านเกิดทั้งหลังนั้นใจเป็นภาพที่งดงามเกินคำบรรยายเรื่องอนาคตเคยถามน้องคุณว่าอยากเป็นอะไรเขาก็บอกว่าอยากเป็นช่างก่อสร้างน้องคุณเขาจะชัดเจนเพราะว่าชอบดูงานก่อสร้างอะไรแบบนี้อย่างตอนเขาวาดรูปเขาก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าคุณมีร้านกาแฟนะคุณจะทำแบบนั้นแบบนี้เราก็ฟังเขาส่วนน้องจุนดูเหมือนว่าจะเป็นไม้พมกของพี่ก็คือฮีโร่ของพี่พี่ทำอะไรก็จะทำตามไปหมดพอพี่ย้ายฝั่งไปเรียนประถมเขาก็อยากย้ายฝั่งตามบ้านคือเป็นพี่น้องที่ติดกันแบบสุดๆน้องจุนเขาจะชัดเจนเรื่องการแต่งตัวชอบแต่งตัวพอแต่งเสร็จจะไปส่องกระจกหันซ้ายหันขวาดูนี่ขนาดอายุแค่สี่ขวบนะคะเนี่ยยังมาถามแม่ว่าเขาพับแขนเสื้อเท่ากันหรือยังเรื่องนี้อาจจะได้ทางพ่อมาค่ะคุณหน่อยยิ้มเมื่อพูดถึงลูกๆที่ใกล้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในเมื่อไม่นานมานี้ด้วย